ดรมันโรตั้งคำถามเพื่อเปรียบเทียบเกี่ยวกับนักการเมืองผู้นำของเราได้สรุปประเด็นน่าคิดอยู่สามเรื่องอันดับแรกนักการเมืองมุ่งเน้นไปที่การทำโครงการต่างๆเพื่อผลประโยชน์ส่วนต่างของตัวเองไม่เว้นทุกกระทรวงตอนนี้อันดับที่สองนักการเมืองให้ความสำคัญระดับแรกคือการรักษาฐานอำนาจฐานเสียงการเลือกตั้งครั้งต่อไปไม่ใช่การฟูมฟักคนรุ่นต่อไปอันที่สามนักการเมืองสารวนอยู่กับการคำให้คำมั่นสัญญาไม่ใช่จุดมุ่งหมายดรมันโรกล่าวด้วยว่าในความเป็นจริงสิ่งที่ประชาชนต้องการนั้นไม่ใช่นักการเมืองแต่คือรัฐบุรุษรัฐสตรีที่เป็นผู้นำประชาชนไม่ต้องการนักการเมืองแต่ประชาชนต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ที่ครุ่นคิดคำนึงถึงอนาคตคนรุ่นต่อๆไปท่านผู้ชมครับข้อคิดของดรมันโรเป็นเรื่องที่น่าคิดมากผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งทุกอย่างถ้าท่านผู้ชมเห็นด้วยแชร์เรื่องนี้ไปให้เยอะๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่พรรคการเมืองต่างๆที่เสวยอำนาจอยู่ในขณะนี้หรือกระสันที่อยากจะมีอำนาจในส่วนที่ตัวเองต้องการมีอำนาจแต่พวกนี้ไม่ได้มองเห็นอนาคตของลูกหลานเลยแม้แต่นิดเดียว